อยากดูข่าวแซ่บวิเคราะห์จัดเต็ม
อย่าลืมกดติดตาม YouTube วันบันเทิงนะครับ
กดกระดิ่งด้วยนะ
แต่ว่าเริ่มต้นค่ะมาที่โทนี่รากแก่นกันก่อนนะคะ เพิ่งจะผ่านงานวิวาห์กันไปหมาดๆ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมากับแก้วจริญญานะคะ คือในวันงานคุณผู้ชมเอาจริงๆนะใครจะว่ายังไงไม่รู้ดิฉันว่าคุณแก้วสวยมาก
โอ้โห มากครับ
มาในชุดไทยศิวาลัยค่ะ สีทองอร่าม อลังการสุดๆ บรรยากาศในงานทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบเป็นธีมตามที่บ่าวสาวเนี่ยเขาต้องการเลยนะเป็น
ครับ
feel แบบรักธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ
โอ้โห
แต่ทีนี้คุณขาไม่วายไง มีเรื่องราวของดราม่าเข้ามาค่ะหลังจากแก้วเนี่ยไปถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสีผมนั่นเองเนี่ย
ครับ อ้าวซะงั้น
โดนหนักหนาเลยนะคะเนี่ยเจ้าสาวขี้เหร่แห่งปี
โอ้โห
อันนี้ไม่ควรไม่ควรมากคุณขาวันสำคัญของเขานะคะ
โอ้โห
ไปวิจารณ์เรื่องสีผมกับชุดไทยบอกว่ามันไม่เข้ากัน
นั่นแน่คือในงานเนี่ย perfect นะแต่บนเน็ตที่ไม่เกี่ยวกับงานเนี่ย
ใช่ อะไรก็ไม่รู้
ดราม่าอะไรกันนักกันหนาเพราะนั้นแล้วฮะหลังจากนั้นไม่นานสาวแก้วทวิตข้อความอย่างนี้หลายคนเห็นปั๊บขอกดไลค์รัวๆๆๆคุณผู้ชมอ่านเองตามผมมาเลยฮะกิริยามารยาทสำคัญกว่าสีผมและทรงผมขอบคุณค่ะ
ชอบ เออ เป็น feel อย่างนี้ขอบคุณค่ะ
สระอะเยอะๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดครับเราก็เจอกับโทนี่สามีหนุ่มคนนี้เปิดใจนะครับว่าเรื่องนี้สาวแก้วไม่ได้เครียดนะคุณผู้ชมทำใจยอมรับว่ามันมีคนชอบก็ต้องมีคนไม่ชอบด้วยแต่ว่างานแต่งงานเนี่ยมันมีครั้งเดียวในชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าสาวอยากทำอะไรให้ถูกใจตัวก็ต้องทำให้ได้เท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ
ถูก ค่ะ ค่ะ
เลยครับไม่มีมีความเครียดเลยครับแล้วก็เราก็แทบจะไม่เห็นเลยว่ามีดราม่าตรงไหนจริงๆผมว่าเป็นเป็นเรื่องปกติมากนะที่ความสวยงามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเรายอมรับได้อยู่แล้วว่าแบบใครอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ถูกใจหรืออย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำในวันนั้นคือมันเป็นความต้องการของเราทั้งคู่ล้วนๆเราเองก็เป็นคนที่แบบยุให้เขาทำเหมือนกันนะว่าแบบเออทำเลยทำเลยเอออยากเห็นเหมือนกันผมว่าก็คงเป็นเรื่องปกติของของโซเชียลแหละผมว่าถ้าเกิดเรามายืนเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยเราคงจะพูดอีกแบบพออยู่ในโซเชียลเราก็สนุกเป็นเรื่องธรรมดามั้งผมอยากบอกเลยนะครับว่าแบบไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดามากที่อาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยโดยส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าเจ๋งมากแก้วเป็นคนที่เจ๋งมาก
ชอบมากนี่คือวิธีคิดของสามีที่หล่อมากจริงๆคือต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าบางทีก็ต้องไม่แคร์จริงๆ
ใช่ ค่ะ
คอมเมนต์ในโซเชียลเขาสนุกพิมพ์เราไม่ต้องไปเครียดแบบเขา
ถูกต้องใช่
ก็ได้นะครับ